ปีเตอร์ตอนนี้ ดึงโชกแล้วครับ เกน้ำมันโอ้โหดึงโชกแล้ว อยู่ให้มาที่อิทธิชัย
ยาวครับ ซัดลงไปประตูเซฟได้ครับวันนี้
จะเป็นรอบที่สังหารจุดโทษครับของ ทีมห้วยทรายอลงกตซัด เอาละ และแล้วอลงกตโอ้โห จบไม่ได้ครับแม่ ต้องชมทางด้านของประตูครับคนนี้ครับชิดพล
Go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, do the one eighty, you're my boomerang.